สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน กลับมาพบกับไกอีกแล้วนะครับในช่องของ Funny Family นั่นเอง วันนี้นะครับไกก็กลับมาพบกับการรีวิวอีกแล้ว และสิ่งที่ไกจะมารีวิวในวันนี้ก็คือแช่แดนนี่นะครับก็จะเป็นการ์ดไฟแวนการ์ดนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดการ์ดที่บอกได้เลยว่าแกร่งมากๆนะครับ แล้วก็เป็นชุดการ์ดภาคสุดท้ายนะครับของภาค G เนาะ นี่นะครับก็เป็นชุดการ์ดจาก วี จี ที จี บี ที สิบสี่ขีดหนึ่งนะครับ ก็การ์ดที่จะสุ่มหลังกล่องนะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน ห้า แบบเลยนะครับ ก็มี จี อาร์ ของ Royal Paladin นั่นก็คือ Fides นะครับ แล้วก็มี จี อาร์ ของ Gear Chronicle นะครับ นั่นก็คือ Chrono Jet นะครับ ก็แล้วก็อีก สามตัวก็จะเป็น Zeros Dragon นะครับ แล้วก็มีพวกแบบ Ultima นะครับ มี Dust แล้วก็ตัวปราบเซียนนะครับ แบบตัวเต็งตัวเก่งเลยนะครับ ในภาคนี้ก็คือกีเซ่ที่เป็นหน้าปกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้กีเซ่หรือว่า แซด อาร์ หรือเปล่านะครับ โดยส่วนตัวของไกด์นะครับไกด์ก็อยากจะได้ Fides นะครับ เพราะว่าไกด์เนี่ยเล่น Royal Paladin เป็นหลักเนาะ นี่นะครับก็จะเป็น clan ด้านหลังเนาะ มี Royal Paladin สิบสอง ใบ Shadow Paladin สิบสี่ ใบ แล้วก็ Genesis อีก ยี่สิบสอง ใบนะครับ การ์ดใบแรกนะครับ Black for Luard เป็น Shadow Paladin นะครับ เป็นฐานใหม่ของสาย Luard เนาะ สมบัติสวรรค์ขั้นสูงสุดแห่งดอกบัว มุสเบล อันนี้เป็น clan Genesis สายสมบัติสวรรค์นะครับ ชุดนี้เนี่ยสมบัติสวรรค์เนี่ยมาแรงมากๆเลยนะครับ สมบัติสวรรค์ขั้นสูงสุดแห่งสัพพัญญูมิโนวา อันนี้ก็คือเป็นมิโนวาใบใหม่เลยนะครับ ใบใหม่แกะกล่องเลยแกร่งมากๆเลยนะครับ เทพธิดาแห่งความเมตตาอีอาน่าเจเนซิส เป็น G Unit ของ clan Genesis นะครับ Drag Abyss Luard อันนี้เป็น Luard ที่เป็น G Unit ใบใหม่เหมือนกันนะครับ แกร่งมากๆเลย มังกรเทวะ Defense Hold Dragon เป็น G Guardian ใบใหม่ของ Royal Paladin นะครับ จะบอกว่า skill เนี่ย โกง โคตรโกงเลยก็ว่าได้นะครับ มังกรทมิฬ Dark Veil Dragon Shadow Paladin นะครับ เป็น G Guardian เนาะ สมบัติสวรรค์ขั้นสูงสุดแห่งเมตตาเอล อันนี้นะครับก็จะบอกเลยว่าเป็น G Guardian ที่พลังป้องกันเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับ เป็นของ Clan Genesis เนาะ สมบัติสวรรค์แห่งสายลมอวยพร Flap Angel อันนี้ทิ้งสไตล์นะครับ Dream Angel Clan Genesis สมบัติสวรรค์แห่งการบ่มเบนนู Clan Genesis นะครับ กูนมี่ Royal Paladin แดร็กวิซาอีอูอัลบา Shadow Paladin นะ อัศวินแห่งโอกาสคว้าชัยแอสคานิอุส Royal Paladin เทพธิดาแห่งวายุโลกันนินเกา Clan Genesis สาย ความลับสวรรค์นะครับ Subjugate Dragon Shadow Paladin สมบัติสวรรค์แห่งแผ่นยัน Expel Angel Clan Genesis แร็กเฟนเซอร์ ดากูซ่า เซปเกา Royal Paladin สมบัติสวรรค์แห่งบทกวีบรากิ Genesis แร็กวิซาร์ดวิกเทโอ Shadow Paladin เทพธิดาแห่งก้นบึ้ง อิเรสคิเกล Genesis อัศวินไร้เทียมทาน ริวาโร ริวาโร ตัวใหม่นะครับ อัศวินแห่งการกระตุ้น อีดุน Genesis สมบัติสวรรค์แห่งความพรั่งพรู เฟย่า เฟย่าก็ตัวใหม่เหมือนกันนะครับ แร็กแลนเซอร์ ดิลาร์ด แร็กวิซาร์ด เกานัน Clan Shadow Paladin มาแล้วนะครับ ฐาน stride ใบใหม่ของสายสมบัติสวรรค์นะครับ สมบัติสวรรค์แห่งปัญญาแองเจลิก้าใบใหม่นะครับ Clan Genesis Big Sword Angel Royal Paladin แร็กแรปเตอร์โมซา สมบัติสวรรค์แห่งความนึกคิดเฮนิน Genesis แร็กวิซาร์ดฟาร์มนัช Shadow Paladin อัศวินแห่งการเชื่อมต่อ พิกโทส Royal Paladin Slap Tail Dragon Shadow Paladin สมบัติสวรรค์แห่งอรุณรุ่ง Daylight Angel นี่มาแล้วนะครับ ฐาน stride ใบใหม่ของ Clan Royal Paladin สายเอาไม้เนาะ อัศวินแห่งประกาศสิทธิ์เทวะเอาไม้ อัศวินเขี้ยวจันทราเฟลิกซ์ Royal Paladin อันนี้เป็นเฟลิกซ์ใบใหม่นะครับ สมบัติสวรรค์แห่งน้ำค้างแข็ง โชกุน อัศวินแห่งการกระพริบตามิเลียส มิเลียสใบใหม่ก็มานะครับ ทิงคริงแองเจิล Clan Genesis อันนี้ตัวเริ่มสายความลับสวรรค์นะครับ สมบัติสวรรค์แห่งการอุทิศตนเอ สมบัติสวรรค์แห่งศูนย์กลางการระเบิดคูคุริฮิเมะ Genesis นะ Remedy Angel Royal Paladin อันนี้ก็ ทิ้งเพื่อใช้ G Guard เหมือนกันนะครับ ของ Royal Paladin เนาะ Revenger แห่งความกรุณาอาริล อันนี้ก็ ทิ้งเพื่อหา G Guard ของ Shadow Paladin เหมือนกันนะครับ สมบัติสวรรค์แห่งการถวายเทพเจ้า Offer Angel อันนี้ Draw Trigger ของ Genesis สายสมบัติสวรรค์นะซักบาว Shadow Paladin Critical Trigger อัศวินแห่งการแข่งขัน Lidis อันนี้ Critical Trigger ของ Royal Paladin ติด Brave ด้วยนะครับตัวนี้ สมบัติสวรรค์แห่งความรู้สึก Feeling Angel Stand Trigger ติดสายสมบัติสวรรค์นะครับ และตัวที่อยู่หลังกล่องตัวนี้ก็คือ Chrono Visor Heritage เดี๋ยวใกล้จะมา skill ให้ฟังนะครับ Auto เลือกการ์ดเผ่านักษัตรกาลเวลาใบอื่นที่หงายหน้าอยู่บน G Zone ของคุณสี่ใบ นำการ์ดเหล่านั้นคว่ำ จากนั้นเมื่ออยู่ในนี้ถูกวางบน G Zone จากช่อง Vanguard Circle คุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่าย คุณได้รับ turn เพิ่มขึ้นหนึ่ง turn ข้าม ride phase ของ turn นั้น และเริ่มเริ่มต้น Main Phase ของ turn นั้น ให้ stride การ์ดใบนี้ลงช่อง Vanguard Circle นะครับ นี่ก็จะ skill ก็จะโหดประมาณนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องทิ้ง stride นะครับ ก็ stride ลงมาได้เลยนะครับ ก็ถือว่าโหดมากๆนะ เป็น จี อาร์ ของ Gear Chronicle สายนักษัตรกาลเวลานะครับ เป็นตัวใหม่ที่แบบโหดมากๆเลย ส่วนใบหนึ่งที่ไกก็ได้มาก็คือ Chronovisor Heritage นะครับ คือแบบว่า เปิดเจอสองใบซ้อนเลยอะทุกคน ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือว่าจะเสียใจดี คือแบบไม่รู้จะต้องรู้สึกอะไรก่อน <laughs> อยากได้ฟรีเดสแต่ว่า Heritage มานะครับ ก็ต้องรู้สึกยังไง ได้แล้วนะครับ คือแบบดีใจมากๆเลยนะครับ ซื้อสามกล่องได้ฟรีเดสกล่องเดียว rate จะสูงไปไหน ดาบศักดิ์สิทธิ์อมตะฟรีเดสนะครับ ก็จะบอกเลยนะครับว่าได้เป็น จี อาร์ เนอะ คือ skill ของตัวการ์ดเดี๋ยวก็จะมาอ่านให้ฟังนะครับ Active Vanguard หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn Counter Blast หนึ่งเลือกหงายการ์ดที่คว่ำอยู่บน G Zone ไม่เกินหนึ่งใบ จนจบ turn unit นี้ได้รับความสามารถ ถ้าคู่แข่งมี Guardian เพียงใบเดียว การโจมตีของ unit ที่มีความสามารถ Brave ของเราจะโจมตีฮิตโดยไม่เกี่ยงเรื่องของพลังนะครับ ก็สมมุติว่าเราเราโจมตีเขาไป ที่ไม่เกินพลังไม่เกิน หนึ่งหมื่นหกพัน และพลังมากกว่าตัว vanguard ของเขาแบบมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อะถึงมันจะต้องป้องกันแค่ ห้าพัน แต่ว่ามันต้องเสียการ์ดบนมือถึง สอง ใบนะครับ Generation Break สี่ Brave เมื่อเมื่อ unit นี้โจมตี ถ้า heart ของคุณมีคำว่า Out My ในชื่อการ์ด ค้นหาการ์ดไม่เกิน สาม ใบจากกองการ์ดของคุณ ขอการ์ดเหล่านั้นลงช่อง Rear Guard Circle ที่แตกต่างกัน และสลับกองการ์ดคุณ อ๋อ อันนี้เป็น Generation Break สี่ Brave นะครับ ก็เมื่อโจมตีแล้วนะครับ ก็สามารถเรียกเพื่อนออกมาอีก สาม ตัวได้เลยนะครับ ก็ถือว่าแกร่งมากๆเลยนะครับสำหรับดาบศักดิ์สิทธิ์อมตะฟรีเดสเนาะ เย้ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวของไกด์ในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบให้ไกด์เนี่ยรีวิวแบบนี้อีกนะครับ ก็สามารถช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และก็ฝากช่วยกันกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับไกด์ในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับบ๊ายบาย ดีใจได้แล้ว